<laughs> เดินทางอีกแล้วนะคะ ใส่แว่นตาดำในรถ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ใส่ <laughs> ใส่แล้ว ป้องกันแดด แต่ในรถนี่ไม่มีแดดนะคะ แต่ก็ใส่ไป <laughs> วันนี้มากับพี่กบนะคะ พี่กบขับรถ ใส่หมวกอะไร ใส่หมวกเพื่ออะไร ไม่มีแดด ป้องกันอะไรแดด อยู่ในรถนะคะ ก็กลัวแดด ขับรถไป สองตายาย
เครื่องตัดหญ้าไปซ่อม
นี่เอาเครื่องตัดหญ้าไปซ่อมนะอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับเพื่อนครับ ก็ เดินทาง ในช่วงประมาณสักเที่ยงเนี่ยออกมาจากที่สวน แล้วก็เอาอาหารพืชไปส่งให้กับ พี่นิรันดร์นะฮะ แล้วก็พี่นิรันดร์เนี่ยมาจากทางจันทบุรีนะมาเจอกันอยู่ที่ตรงน้ำเป็น แล้วก็ เอาสารปรับปรุงดินเนี่ยไปส่งให้ท่านนาวาเอกอธิวัฒน์ซึ่งท่านเป็นนายทหาร มีสวนอยู่ที่จันทร์แล้วก็ที่ จังหวัดตราดนะครับมันบอกว่า มีต้นเล็กอยู่หกสิบกว่าไร่นะครับก็เอาตัวสารปรับปรุงดินไปใช้ด้วยแล้วก็เอาอาหารพืช ไปสิบเซตนะครับสิบเซตแถมสองเซตเนาะก็ แล้วก็ ตั้ง ซื้ออุดหนุนเรามาเมื่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยซื้อไปยี่สิบเซตนะนะก็ไม่ได้ติดต่อกัน นานเลยเพราะว่ามันใช้ได้นานมากครับเนี่ยเพิ่งหมด เพิ่งหมดก็ก็เลยแบบ เอ่อเพิ่งได้ซื้ออีกครั้งหนึ่งก็เลยได้มีโอกาสเอามาส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับมาส่งที่ตรงวังจันทร์นะครับ ตรงวังจันทร์ตรงปั๊มปตทวังจันทร์นะเอาไปส่งที่นั่น ก็อยู่ไม่ไกลมากก็วิ่งส่งได้นะครับก็เพราะว่าเราก็อยากได้เจอเจอลูกค้าเนาะส่วนมากก็เป็นลูกค้าทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่ มีโอกาสได้เจอกันก็ ก็ดีครับได้เจอแล้วมีโอกาสบางครั้งก็ได้ไปชมสวนนะครับของท่านด้วย การที่พี่กบไปชมสวนของเพื่อนๆเนี่ยนะ เอ่อถ้ามองในแง่ดีก็คือพี่กบไปทำสื่อให้เนาะพี่กบก็มีคนติดตามอยู่ที่เป็นหลักแสนคนเออเกือบเกือบนะหลายหมื่นเจ็ดแปดหมื่นคนเนี่ย ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วครับแล้วก็การที่เรา ลงเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันก็นะได้ประโยชน์นะผมว่านะเป็นการสื่อให้คนได้รู้จัก สวนของทุกท่านนะครับ จะดีไม่ดีสวยไม่สวยไม่เป็นไรหรอกครับ อ่าเราก็มีจุดเริ่มต้นกันทั้งนั้นนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ เอ่อ มันเป็นการ เริ่มต้นนะครับผมมีผู้คนเนี่ยหลายๆท่านที่เกี่ยวข้องกับพี่กบเนี่ยก็สามารถทำการรับรู้ให้กับ ผู้คนได้รับรู้เยอะแยะเลยนะฮะ ก็หลายคนก็มีชื่อนะครับเอ่อก็จากการที่ใช้ช่องทางเหล่านี้นะครับในการที่จะทำให้ ให้ท่านได้เป็นที่รู้จักกับกับ ทางโซเชียลนะครับ วันนี้มาร้านนี้บ้างนะฮะเดี๋ยวพี่กบเข้าไปดูนะว่าพี่เขาอยู่ไหมนะฮะก็มาซ่อมเครื่องเครื่องตัดหญ้าเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ลงไป ร้านนี้ซ่อมดีมาก
เออร้านนี้เออแกก็เนาะแกน่าจะมี นั่นอยู่
ดูรถนะ ตอนนี้ก็ถึงที่ ซ่อม เครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะ นี่ก็มาซ่อมประจำค่ะร้านนี้ <laughs> พี่กบก็ลงไปก่อนนะ เออไปถามก่อนนะคะว่าพี่เขาอยู่หรือเปล่านะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็เอาเครื่องตัดหญ้ามา ซ่อมนะคะนี่ ก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้ไหมนะคะก็ลองดูก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่กบก็กำลังลงเนาะเอาเครื่องตัดหญ้าของเราไปลงค่ะเห็นไหม โอ้เห็นไหม เห็นอยู่ค่ะโอ้ เดินทางไปด้วยกันสองตายายนะคะวันนี้ ก็เอามาซ่อมเดี๋ยวเดินทางต่อไปนะคะ ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ